สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เช้านี้ผมมี คอนเทนต์ที่ว่าด้วย หนังสือหุ้นเล่มหนึ่งครับที่มีคนแนะนำว่า ควรอ่าน อย่างน้อย สี่สิบ รอบนะฮะ นี่เป็นหนังสือที่ผมว่า มีคนแนะนำอย่างบ้าคลั่งมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่ บอกว่า หนังสือพี่มาร์กเนี่ยควรอ่าน สามสิบ รอบขึ้นไป พี่มาร์กบอกเองนะ แต่ ก็ไม่เจออีกทวีตหนึ่งครับ ที่ก็บอกว่ามีอีกเล่มหนึ่งที่คุณควรอ่าน อย่างน้อย สี่สิบ รอบนะครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter ของคุณ แดนฟิตซ์แพทริกนะฮะ คนนี้เขาก็ ผมพยายาม search นะ คล้ายๆกับชื่อของ Market Wizard แต่ก็ไม่ใช่นะฮะแต่ search ดูนะ แดนฟิต ฟิตซ์แพทริกนะฮะ ก็มีทั้งแบบคนเนี้ย เขาเป็น Stock Market Mentor นะฮะ น่าจะเป็นคนนี้นะ แต่ก็มีหลายคนครับที่ใช้ ที่ใช้ชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคน คนที่มี โปรไฟล์นี้นะฮะ เขา เป็น mentor ครับ เป็น mentor เป็น นี่นะ ก็ trader he frequent อ๋อเขาเป็นเหมือนกับ เป็นดาราเอ้ยเป็นอ่าเป็นกูรูกูรูทางทีวีนะฮะนี่นะได้เป็นคนนี้แหละผมว่านะ เขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่า อย่างน้อย สี่สิบ ครั้ง สี่สิบห้า ครั้งจะดีมากครับ อ่านแล้วก็โน้ตครับ โน้ต เหมือนกับ บันทึกความจำหรือว่า ทำความเข้าใจส่วนตัวครับในสิ่งที่คุณคิดว่ามันจำเป็นนะแล้วก็ คุณสามารถ ที่จะ เอาไว้อ้างอิงครับ เพื่อที่จะ กลับมาอ่านใหม่อีกซ้ำหนึ่งครับ กลับอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วคุณจะ เดี๋ยวผมแปลเป็นไทยดีกว่าจะได้แบบชัดๆนะ แล้วคุณจะทึ่ง ใน พัฒนาการของคุณที่มันเติบโตเมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ไปนะครับ ย้ำนะครับว่า คุณต้อง อ่านแล้วก็โน้ตด้วยนะครับไม่อ่านอย่างเดียวนะอ่านแล้วก็ short note ไปด้วยครับ short note ทำความเข้าใจไว้ด้วยนะฮะ หนังสือเล่มนั้นคืออะไรครับแต่นแตนแต่นแตนนี่ฮะ How to Make Money in Stocks นะฮะเล่มนี้ฮะ คุณควรอ่าน อย่างน้อย สี่สิบ ครั้งอีกคนนึงเขาเนี่ย True Market Leader ก็บอกว่า อย่าเสียเวลาอ่านหนังสือ สี่สิบ เล่ม อื่นๆเลย ให้อ่านหนังสือเล่มนี้ สี่สิบ ครั้งแทนครับ โอ้โห ดูเดือดเลยครับ โหดนะครับ ผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยนะ จริงๆ คนที่เห็นด้วยคนหนึ่งไม่ใช่ใครอื่นครับ ดูนะฮะ นี่ครับ แดนแซงเจอร์ครับ แดนแซงเกอร์ครับ หนึ่งใน Momentum Master นะครับ ผมไปเจอจากบทสัมภาษณ์นะฮะ How Dan Sanger turn uh, ten thousand to uh, forty-two millions จากการเทรดหุ้นนะฮะ เขาสัมภาษณ์ครับ มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่เขาพูดถึงการอ่านเนี่ยบอกว่า แดนแซงเจอร์เนี่ยเขาเขาท้าทายครับนะ courage ท้าทายนักเทรดให้อ่านหนังสือครับ โดยเฉพาะหนังสือเล่มนี้ครับ How to Make Money in Stock ของปู่โอนิลครับ นี่เป็นหนังสือที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ เขาอ่านหนังสือเล่มนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า ครั้งครับ ภายในเวลา สี่ ปีนะฮะ แล้วก็ เอ่อ นี่ครับ เขาอ่านซ้ำอ่านซ้ำอ่านซ้ำนะครับ เพื่อที่จะให้มันไป reprogram อยู่ในสมองก็เลยครับ คืออยากให้มันฝังในหัวเขาจริงๆฮะ นี่ฮะ หนังสือเล่มนี้ครับ How to Make Money in Stock ก็บ้านเรามีขายนะครับในเล่มนี้นะ คัดหุ้นชั้นยอด ด้วยระบบชั้นเยี่ยมนะฮะเล่มนี้นะมีขายนะครับที่ investing นะฮะ แล้วก็ร้านหนังสือทั่วไปน่าจะมีนะลดราคาเดียวไปสามหกสามเองนะครับ ไม่แพงครับ ไม่แพงนะ นี่ฮะ นี่เป็นหนังสือที่มีคนแนะนำว่าคุณต้องอ่านหลายรอบครับ ไม่ใช่แค่รอบสองรอบนะ แต่เป็น สี่สิบ รอบขึ้นไปครับ เหตุผลก็คือว่ามันมีหลายอย่างที่มันจำเป็นต่อความสำเร็จจริงๆครับ มันมีทุกอย่าง ผมว่ามีทุกอย่างนะที่จำเป็นจริงอะผมอยู่ในมือผมเปิดดูแล้วกัน ผมชอบ chapter ไหนบ้างครับ แรกเลยนะ ที่คุณควรอ่านนะ คือช่วงแรกเลยครับตั้งแต่หน้านี่นะ หน้า ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึงหน้า เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ หนึ่งร้อย หน้าแรกนะครับ ตั้งแต่หน้า ยี่สิบเอ็ด จนถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ร้อยหน้าครับ ที่มัน โอ้บรรจุกราฟหุ้นผู้ชนะมากมายนะครับ หุ้นผู้ชนะที่วิ่งเป็นโอ้โหเป็น เป็นสิบเด้งอ่ะ เป็นร้อยเด้งครับเนี่ยฮะนี่เป็นสิ่งที่คุณควรอ่านนะ เปิดอ่านซ้ำๆเพื่ออะไรครับ ดูพฤติกรรมหุ้นผู้ชนะครับว่ามันทำยังไง แล้วก็มันมีวอลลุ่มของมันเนี่ยการการเคลื่อนไหวเนี่ยก่อนที่มันจะสะดุ้งขึ้นไปวิ่งวิ่งต่อครับ มันมันมีอะไรที่เป็น ไกด์บ้าง อย่างปูนี่เขาจะชี้ว่ามี volume ครับ volume ต้องมาพร้อมกับการเคลื่อนไหวราคาที่ทะลุ ทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะเนี่ยหน้านี้นะอีกอีกหน้าหนึ่งที่ผมผมสนใจคือ เป็นส่วนกราฟเหมือนกันครับ มันจะเขาจะบอกตัวอย่างฮะหน้าหน้าที่นะ เนี่ยหน้าที่สามเก้าสี่ครับ สามเก้าสี่จนถึงหน้า สี่ร้อยหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ ฐานราคาที่เรียกว่า Cup with Handle คือ ลักษณะของมันก่อนที่จะมันจะวิ่งครับ เขาจะระบุแนวต้านจุดเข้าซื้อคุณฮะ ตรงนี้จำเป็นครับ คุณลองดูนะ ลองเปิดดูนะนี่นะ นะครับ มันควรค่ากับการดูซ้ำมากเลยนะพวกนี้นะ เพราะว่า ลักษณะคือถ้าคุณอยากระบุจุดซื้อให้ดีครับ ต้องดูตรงนี้ฮะ ดูแล้วจำแล้วมาดูซ้ำอีกรอบหลายๆรอบเพื่อจะดูว่าเออเนี่ย พวกนี้มันเป็นทรงหุ้นผู้ชนะในอดีตครับ มันจะทำซ้ำๆซ้ำๆแบบนั้นเหมือนเดิมครับ ที่ผ่านไป ห้าสิบ ปีก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ อีกนิดหน่อยที่ผมเจอคือมันจะเป็น กราฟครับ กราฟลักษณะของ จุดสูงสุดของตลาดนะฮะ หน้าที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองร้อยสิบสอง นะครับ ดูกราฟครับ ลักษณะของการทำ top ของ ตลาดว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยดูนะ ผมว่าจริงๆ แค่คุณดูกราฟเพลินๆ ดูไปดูมานี่ก็คุ้มกับการเสียเวลาอย่างยิ่งนะฮะ เรื่องของ mindset ก็สำคัญนะครับ แต่จริงๆพวกนี้อ่าน mindset เนี่ยนะ ผมว่า คือถ้าคุณเข้าใจและคุณ เอ่อ คุณมีประสบการณ์และคุณเชื่อมันนะ คุณจะจำได้ คุณจะจำได้ จากการอ่านแค่ไม่กี่ครั้งครับ แต่ว่าการที่คุณจะจำลักษณะการเคลื่อนไหวราคาเนี่ย ต้องผ่านการดูซ้ำๆย้ำๆหลายๆรอบนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ดูการชี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นิสัยหุ้นผู้ชนะเนี่ยมันก็มีความต่างกันครับ คุณอาจจะเจอเหมือนกับคุณ คุณได้ map มันไว้ครับ map คือทำ จำ pattern ไว้ว่าเนี่ย pattern แบบเนี้ย มันเคยเป็นในอดีตนะมัน มีคนบอกว่าอะไรนะ history repeat itself นะคือว่า เอ่อ ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเสมอ โดยเฉพาะการทำราคานะฮะเนี่ยคุณสามารถ อ่านซ้ำๆย้ำๆหลายรอบเลยครับเล่มนี้ผมว่า คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ถ้าคุณอยากจะซื้อหนังสือสักสักเล่มมาอ่านนะผมว่าเล่มนี้ แนะนำครับว่าควรอ่านหลายรอบจริงๆครับ ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะครับ ก็มีคนการันตีนะครับ หลายคนนะครับ เล่มนี้นอกจากนั้นครับคุณ แดนฟิสพิกก็ได้พูดถึงหนังสือของพี่มาร์คเช่นกันนะว่าเนี่ย คือมีคนแนะนำว่า มีคนถามนะว่า เล่มอื่นแนะนำมีอะไรบ้างไหมเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ อ่านงานของพี่มาร์คมิเนวินีครับ หนังสือของพี่มาร์คมิเนวินีเขาบอกว่าเนี่ยแปลนะบอกว่า หนังสือของพี่มาร์คมิเนวินี่นะ มัน มัน เอ่อเป็นลูกหลานนะพูดง่ายๆนะคือแปลเขาใช้คำว่า พวกเขาอยู่ในเส้นเลือดของหนังสือโอนิลแปลเป็นไทยง่ายๆคือว่า มัน เป็นเหมือนกับลูกหลานนะลูกหลานของงานของโอนิลนะครับ ซึ่ง พี่มาร์กนะงานพี่มาร์กเนี่ย ถ้าคุณดูให้ดีนะคุณจับไปดีนะ อธิบายอธิบาย ไอเดียของปู่โอนิลให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เอาไปปฏิบัติใช้จริง ได้อย่างแบบ คือ ครบวงจรเลยครบ loop เลยตั้งแต่การคัดการการคัดหุ้นผู้ชนะใช่ไหม การ ซื้อ การขาย มีการ stop loss นะมีการ trading stop เนี่ยคือ ปู่นิวเล่มเนี้ยเล่ม How to Make Money in Stock เนี่ยเขาบอกแค่ว่าการคัดหุ้นผู้ชนะใช่ไหมว่ามันมีอะไรมี CANSLIM มันใช่ไหมแล้วก็ระบุจุดซื้อ แต่ว่า เรื่องการ กำหนดจุดขาย การ take profit อะไรเนี่ยมันมันยังคงคลุมเครืออยู่นะผมบอกว่าคลุมเครืออยู่นะแต่ว่า ถ้าคุณอยากจะเอาให้มันครบ loop จริงอ่ะ คุณต้องอ่านเนี่ยฮะเนี่ยจะมีเนี่ยครับ เล่มเนี้ยคือถ้าถ้าเลือกสักเล่มหนึ่งนะเล่มเนี้ยอ่านคู่กันครับ เล่มของปู่นิวนะเมื่อกี้นะใช่ไหมเล่ม How to Make Money เดี๋ยวผมอันนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ครับเนี่ยสองเล่มนี่ครับเล่มนี้กับเล่มนี้นะ เนี่ยคู่กันครับจะดีครับเพราะว่า เล่มนี้จะให้เหมือนกับเป็น แนวคิดทฤษฎีครับทฤษฎีแบบที่แบบ มัน เอาข้อมูลแนวทางการคัดหุ้น ในแบบที่โอ้โหมัน ลึกลึกล้ำข้อมูลมันเยอะมากจริงครับเขาคัดหุ้นผู้ชนะมาใช่ไหม list มาเนี่ยเอากราฟหุ้นผู้ชนะมามากมายครับให้กันดูนะนี่เป็นการปูพื้นฐานแล้วว่า ลักษณะ หุ้นผู้ชนะเป็นยังไงครับแต่ว่า เล่มเนี้ย เขาจะบอกว่าวิธีการที่คุณจะ ใช้ประโยชน์ จากหุ้นผู้ชนะ ใช้ยังไงกับมันคุณจะซื้อตอนไหนขายตอนไหนแล้วก็หนีตอนไหนถ้ามันเป็นตัวหลอก บริหารจัดการยังไง ให้คุณ ทำเงิน แล้วก็เอาไป ประกอบ ธุรกิจทำเป็นอาชีพแล้วก็ สร้างผลประกอบการในแบบที่เป็น super performance พี่มาร์คได้ครับ อ่านคู่กันครับจะดีครับนะฮะ เล่มนี้ครับเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เป็นทฤษฎีเล่มนี้เป็นภาคปฏิบัติที่ไว้ใช้จริงแล้วก็ พูดง่ายๆนะว่านะพี่มาร์คเป็นคนที่เอาทฤษฎี CANSLIM ไปใช้ประโยชน์แล้วก็อธิบายในแบบที่ รวบรัดให้คุณเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะฮะ ก็แนะนำนะครับแนะนำลองเอาไป หาอ่านดูครับใครมีนะแนะนำให้ หยิบอ่านครับ เขามีคนถามว่ามีหนังสือเล่มไหนแนะนำบ้างผมว่าเนี่ยแหละสองเล่มนี่แหละ นะ พอแล้วครับพอพอจริงๆอ่าน อ่านเอาไปลองทำกลับมาอ่านซ้ำ เพราะว่าอะไรครับ คุณ จะไม่สามารถ อ่านครั้งเดียวแล้วเข้าใจหมดทุกเรื่องครับไม่มีทางครับ คุณจะจับประเด็นได้ทีละเรื่องเท่านั้นเอง อ่านปฏิบัติ ถ้าคุณทำได้แล้ว อ่าน chapter ใหม่ที่มันมีมีสาระมีเนื้อหาหรือมี information ที่ใหม่ เราไปใช้ ค่อยๆอ่านทีละค่อยอ่านทีละบททีละบทเอาไปใช้จะดีกว่าครับ คุณจะได้ของที่มันคุ้มค่ามากกว่า มากกว่าการไล่อ่านทีละหน้าทุกหน้าหน้าจบแล้วก็คิดว่ามันเข้าสมองคุณหมดแล้วไม่มีทางครับ ถ้าคุณอ่านทุกหน้าเหมือนกับคุณอ่านหนังสือไปสอบนะ คุณจะจำได้ไม่เกิน ผมว่านะ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดด้วยซ้ำไปนะครับ ผมเคยผมเคยทำเนี่ยนะอ่าเนี่ยนะ ให้ดูนิดหนึ่งครับ มันจะมีอ่า learning นะ learning pyramid นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ pyramid นะฮะ learning pyramid มันจะมีกราฟกราฟหนึ่งครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนที่คุณอ่านน่ะ คุณจะได้แค่นี้ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์นี้นะ ถึงแม้ว่าคุณอ่านหนังสือทั้งเล่มเลยนะ คุณคุณทุ่มเทเวลาอ่าน คุณอดหลับอดนอนอ่านนะ คุณจะจำได้น้อยมาก เพราะเนี่ย เวลาผ่านไปคุณจะลืมครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปปฏิบัติซ้ำปฏิบัติซ้ำนะ สอนชาวบ้านได้นะเนี่ย คุณจะจำได้มากขึ้น แต่ถึงนั้นเนี่ย กว่าที่คุณจะทำซ้ำได้ทุกข้อทุกเรื่องนะ คุณต้องกลับไปอ่านซ้ำ อ่านปฏิบัติอ่านปฏิบัติเนี่ยจนกระทั่งคุณเข้าใจ เริ่มแรกคุณต้องอธิบายให้ตัวเองเข้าใจก่อนด้วยการครับ short note ก่อนครับ อ่านผ่านบทไหน short note เอาไว้ วิธีที่สุดสำหรับการทำความเข้าใจนี่คือ short note ครับ อย่าอ่านผ่านๆครับ อ่านปฏิบัติ อ่าน short note ปฏิบัติกลับมาอ่านซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยครับ รับรองว่า สองเล่มเนี่ยพอแล้วครับสำหรับความสำเร็จในการเทรดนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ